สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ โอ้โหมาเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาหา ไซเบ็ด แถวแถวที่เดิมนะครับที่เคยมา เพราะว่าตาเสือแกบอกอยู่บ้านแล้วนอนหมดหลับ นะครับตอนนี้แกกำลังไปหาที่ใส่ เราจะตัวไปนะครับวันนี้ตาเสือจะลองมาพิสูจน์ กับปู่เชียงรายว่า ระหว่างไส้เดือนกับเหยื่อเขียด อันไหนจะกินดีกว่ากัน นะครับ ป่าเก่ายังไม่ได้ทำกับข้าวเลยนะครับแฟนคลับก็รอดูอยู่ หลายเมนูป่า เห็นแต่เสือลูกนอนเหมือนรับ <laughs> อยู่บ้านมันได้นะครับ เลยต้อง ตามใจแต่เสือให้หน่อย นะครับ ตอนนี้กำลังไปหาที่ใส่อยู่ โอ้นะครับกลางตรง นี่จะมาประชันกันนะครับไส้เดือนกับเขียด ข้ามห้องมานี่กันลึกอันละนะครับ น้ำท่วมยังหมดลดเตือ กลางตรงกลางนา เอานะครับ เดินลุยน้ำมาก็มาจะตื้นครับ โอ้โหเข้ากลางขาไป นั่นกับปูช่างไล่นะครับใส่เหยื่อดินต้องใส่น้ำตื้นๆ ปุ่นตาเสด ใส่เหยื่อเขียด นะครับ น้ำพอสมควร นี่นะครับตาเสือเนี่ยมันจะเกี่ยว ตรงปาก เราจะมารอดูว่า ป่าเชียงรุ่งยังจะนัก ปะโปกับ ป่าแม่สายก็นะครับบ้านหนองอ้อแม่สาย แต่โครงการวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเราจะไปเอว แหมรอบนะครับใส่เบ็ดนะครับคอยติดตามแล้วกันนะครับไปติดป่านักๆ
ของตาอยู่ในดอยป่ะ
อืม
ตอนน่ะ
อืม ใส่ตรงแบบนี้ด้วยนะครับป่ามันชอบมาเมื่อคืน แต่มันอุกหน่อย พุ่นโซตีเป่งๆนะ ย่อนลงไป
พอกี้มีคนเลี้ยวงาน
นี่นะครับมันจะใส่ไปเรื่อยๆถ้าเสิร์ชก็ใส่ ใส่เดือนไปเรื่อยๆครับ ช่วงเจ้าๆนี่พิธีกรกับคนนู้นในการกับเสียงใส่เลยนะครับ แต่ดึกๆมามันไม่ใจมันต้องอะไรภาคเหนือมันเย็นนะครับอากาศเย็นแล้วปากเลยสั่นไปหน่อยเสียงมันเตือนอาจจะยานหน่อยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวให้ปู่เสียงลายใส่หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวขาปิกเขาจะมาพอมันล้อม แต่ต้องต่อหนูค่ำนะครับมันถึงจะเหมาะนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงแรง นะครับ บรรยากาศบ้านเราตอนนี้ปลูก ตรงปลูกนานะครับเขียว หอมกินนะครับ เป็นน้ำแรงมากกับพอโท อยู่ไหนป้อหมม่วนเหมือนกันนะครับเนอะ ข้ามพอตะเสิร์ตผมนะครับ แต่มากี่หลังวะนี่
เบ็ดมาสี่สิบ
สี่สิบ เป๊ะเลยเหรอ โอ้โหครับ ขอติดตามนะครับเหยื่อเขียดกับเหยื่อ ไส้เดือน
โทรหาเอกว่าเอากระฟันมาก่ะ
ปะทะกัน
บ้านมีอยู่วะ นี่ยาอะไรหมดเหรอ
เสิร์ชหวาน มันตั้งน้ำทำมาจำกับหีบ แต่แต่ มาพิสูจน์กันพอนะครับ นี่แต่เสิร์ชยังใส่มาเซ็ตเตือ
อืมปลึงปลึงจัง
โอ้แต่รู้นี่ แต่รู้นี่ ครับ ค่อยค่อยๆถอน
เอาละค่ะ ผมใช้กระเป๋ามา
เหรอ โอ้ ตัวหมกมก ละซื้อประเภทกินเห็นละ โอ้ โอ้นี่ครับ อุ้ย
กี่เบี้ย
เออประมาณเนี้ย
เซลฟี่นักล่ำ
ไปสำรองหมูตัว
เออลึกเหรอ ลึกก็
ตัดเลยคุณเบ็ดหลายหลายลังอยู่เนาะ เดี๋ยวตายเห็นได้ตา
เออตัดก่อนตา ตัดใส่ยาวๆนี่ยาวเด้อ
ชอบตัดซ้ำ
เนื้อขัว ถ้าอินครบใส่ของเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ เก็บตัวเอง
อ่านี่เฉพาะรอบแรงๆมันได้นะครับ ตัวที่สองละอืม เขาถ่ายอยู่นะครับ ที่ข้ามันยากหน่อยนะครับ ปู่เชียงรายสูงร้อยเจ็ดสิบไป พวกน่ะเพียงขาพวกเนาะ
บ่เพียงขาหนึ่งเอวกันนะกี้ฮะ
เออ รูปโพดีๆ แล้วชีวิตคนบ้านนอก ถึงร้อยแปดสิบจะไปเหลือมันยัง <laughs> เก้าขาเหมือนกัน <laughs> หลอดเป็นคนๆไป โอ้ข้ามันเรียบร้อย รอบแรกนะครับน้ำเจ้าน้ำแรง นะครับกลางคืนน้ำดำ หัวค่ำนะครับ วันเปียงปากก๊อก <laughs> เราจะไปพร้อมกันนะครับไปติดตาม นะครับตอนนี้ปู่เชียงรายเขาจะลงไป ดูเบ็ดไส้เดือนนะครับมันเปลืองเหยื่อ แต่เดี๋ยวชีวิตคนมันออกจะโปรยไป แหมรอบคือรอบค่ำ นะครับ นี่จะ เนี่ยกับเข้าท่า อืมดูนะครับตะวันกำลังจะกาบแก้วพอดี โอ้ขนาด โอ้ พลิกมาแล้วครับปู่เชียงราย <laughs> ส่วนตาเสือยังอยู่ปูนอยู่แต่เสือที่ใส่เวทหยาบไปแต่นะครับอืมยอมหับแกอ่อน ดำหน่อยๆมัน เดี๋ยวมาพอเหยื่อดินของปู่เชียงรายกัน ผู้เชียงรายโชว์หน่อย <laughs> เชียงรายมาได้สองตัว <laughs> ผมกล้าโชว์ติ๊กโชว์ตายโอ้ได้ตัวใหญ่เนาะกู
หนุ่มน้ำ
กูแฟนเข้าหันกะ
จะตะลึง
เออสู้เอกได้เอกใส่ใส่เดือนแถวนี้เดี๋ยวเรา
ใส่หลังเดียวได้แล้ว
อืมเราดูเอกกันนะครับกุ๊กเอกอืม
เรื่องมดหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้ชี้กี้
ต่อเดียว
เอกโชว์เหรอ
ตัวหอยกินแล้วแค่นั้น
ในปูเชียงรายมาแล้วเอกโชว์เหรอ มันใหญ่เต็มที่ขางพอนี่
ไปไง
เออโอ้ยก้อย ก้อย อ่ะอ่ะ
ไปไง
ปลาต้มปลาต้ม กินนึกก้างมันนะ
ขี้เลยเดียว
ปิกมาแล้วครับป่าเสิร์ช เห็นไหมมองป่าอันล้อนักตึกกึกเลยเออ
สี่ห้าตัวนะ
อี นะ พอก่อนโอ้อันละอันละอันละ
เอาของผมแจ่น้ำก่อนนะนะตาเสิร์ฟ
ต้ม ตั้ง เออเอาเอกเอกเอานั่นมาเอก
ของผมแต่แจ่น้ำก่อนแล้ว
เอกเอาอันที่ขังมา
ใส่ก้อนหมู
มันจะมีเมนูเห็นเมนูนะครับต้มป่าอืมเดี๋ยวก่อนพอชัดๆก่อนนะครับมันหันมาชัดหันมาที่ ดูอันละอันละดินขึ้นยุกขึ้นยุกเฮ้ยอืม อืมเอาเอกพิสูจน์พอละ
มีดมาตัด
เสิร์ชไปรอบแรกนะครับ
มีดยังไง ไอ้เอกไปตัดใหม่
อัลโหล อันนี้อันนี้กุ๊กเอกเหมือนไซเบสมาเถอะ
ตาเก่งตาเก่งมัน
โอ้ตัวหมกให้หมกให้เนาะ เออนะครับ
หนึ่ง
อืม
สอง
สองอืม สาม
สาม
แค่หมูวันเนาะ
เออนี่เป็นเหยื่อไส้เอเหยื่ออันเขียดนะครับ
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
อืม
มันก็
หก
โอ้โห
เตี้ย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 
พอได้พอได้ ฮะ
เตี้ยเตี้ย
เตี้ยเตี้ยเตี้ยเหมาะ เตี้ยเตี้ยนี่หมายความว่าฟังเตี้ยนะครับคนน่านเป็นว่า อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ของอันกูไปครับถูเชียงราย
นี่มันปอกเหมือนในสาย
อันเหรอผมฟังเหมือนสาย ครับเอานะครับบรรยากาศมันก็ยาวไปเดี๋ยวชีวิต คนบ้านนอกจะตัวไปส่งหัวค่ำนะครับอืม ส่งเจ้านี่อันนี้ เกิดว่าแฟนคลับเพิ่งก็อยากเห็นปลากินตอนกลางวันนะครับ อืม แต่เดี๋ยวเราลงตอนกลางคืนดีกว่านะครับ ปลาตัวใหญ่
มัดสองหลังหลังไม่ได้มัดเตือนส่วนไหม
โอ้
หากินไหนกันนะ
ตัวนี้เขาว่าจะเป็น ยามเบ็ดใจเบ็ดนะครับ
เอิ้นตามไปคนเกี้ยคน
แต่ว่า ฝนฟ้ามันเป็นใจเตือนะครับ
บ่อตาว่าน่ะ เขาจะขายสี่ห้าหมื่นมาอย่างบาท
นั่นนะครับ อืม ฟ้าแมบมามาเป็นแมบเดี๋ยวก็รอสักกำ
น้าร้อน
รอดูฟ้าฝนก่อนนะครับ รอบหัวค่ำนึกว่าจะ
เอาน้านี่บอกมาอย่างบาทแล้วเนี่ย
หลักใส่ข้องหลักใส่ข้องแล้ว ในช่วงนี้พายุมันเข้านะครับ
มันเคยได้ตัวได้คว้าตัวนั้นนะสี่แสนนะเขาจะขายคว้าตัวนั้นตากับหัวไป
โอ้
คว้า
เสียงเริ่มมาละ
ตายอ่ะ งำแล้วนะเลี่ยมเปล่า
ชิงดาวก็มีเนี่ย
สี่แสน
นะครับ แต่ฝนก็มาเอ้ยก็แปลกนะครับ
พอเขา ประเทศไทยเนี่ยก็แต่
อันนี้นี่ขนาดนี้
อืมมันบอกมันมาทางเพลงไง
อืม เสียงครวญครางจากท้องฟ้า อุปสรรคเห็นอย่างหนึ่งที่มาใส่เบ็ดนะครับ
บอกว่าอยู่ปื้นฟ้ากลัวอะไรกับฝนวะ
เออแม่น
ฝนมาบอกกลัวกลัวฟ้าผ่า
เออนั่นน่ะประมาณนั้น เอาละครับวันนี้ทีมงานเขาใส่เสื้อกันฝนแก้เคล็ดก่อน <laughs> ถ้าว่ามันตกก็ดีนะครับ
ใส่คูกันได้
เออ ธรรมดามันอันหรอกลัวฝนตกมันต้องทำกลางจ้องก็ใส่ผ้ากันฝน <laughs> แต่วันนี้อย่าเอาอยู่อยู่หูนะครับเนอะทีมงานเรา <laughs> สู้ครับสู้ต่อไปนะครับ
ใส่คูกันได้
เตรียมอุปกรณ์ละ
ก็ถึงไปเหี่ยวแล้วเนาะ
ครับ
มันก็เผาเนาะ
เออเนี่ยเดี๋ยวไปยามเบ็ดใจเบ็ดละ
นี่ไหน
ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ละ ดาเซอร์บอกกล้วยจ้อนห้ามเจหม้อ หม้อตาเนาะ เออวันนั้นแฟนคลับก็โอ้จะได้ว่าผมเชียงรายเอาปากแจหม้อคลือ
อีกบานป้อมแปะ
<laughs> อี
อีกบานป้อมแปะ
เออครับเอาไปลุย ไป เราจะลุยแล้วครับ ขึ้นเนี่ยข้ามน้ำเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมันแห้งก็รู้ดับ
ลุยน้ำกันไป <laughs> ใจหักขยางนะครับ พอต้องให้แฟนคลับเขาได้ดูตัวนะครับ บรรยากาศการใส่เวทนี่มันไม่ใช่ ธรรมดาอุปสรรคมันนักนะครับ โอเคนะครับ ลมแห้งขนาด นี่เข้าในผิววุ่นๆนะครับทุกคน พายุอาจจะมา เริ่มใส่เวทกันลำบากเลยนะครับ ขนาดวัดดีๆถ้ายายใส่ยาฆ่าเชื้อนักหน่อยๆกับหวามลงพุ่นเลย <laughs> เราก็เดินมาถ้ามันหมดเราก็ เอาเหยื่อใส่ไม้ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆอู้
ไปด้วยกันไปถอดไปด้วย
เด็กยิงม่วน เด็กยิงม่วน อ๋อ เด็กยิงม่วนเนี่ย
เล็กมัน
เอ๊ะป่าหนองนี่สีขาวเนาะได้เนาะ
อืมมันติดน้ำกัน
ฮะ นี่นะติดน้ำ
ก็มีเลย
โอ้ตาตา ขวบถุงไว้ ก็มีหน่อย
มันป่ามันนี่มันกินด้วยกัน
โซ่เลย ฮะ โซ่เลยเหรอ อืม โซ่โซ่ เปลี่ยนเลย ดึกแต่
จะเลาะจะเลาะ
อืม
มานะครับ
โอ้ นี่มาจำกับหีบเนาะสุดยอดแตะกระเสิร์ตนะครับ
เด็กมันดื้อ
อืม
ดื้อกัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไปเรื่อยๆ เอาอยู่แอ่นเนาะ โอ้นะครับพอได้พอได้ เดี๋ยวบรรยากาศมันไปยาวๆนะครับ ปลาเริ่มค่ำเริ่มกิน ดึกก็เริ่มกินนะครับ ใส่ปลาโลกธรรมชาติ อันนี้ติ้วนี่ก็ตุ๊บก็ได้มานะ
น้ำหน่อยอ่ะ
ธรรมดามันต้องดีดน้ำนะตุ๊บ
ตัวปลากินแล้วของไม่เงา
อ่าก็เนี่ยเหม็นแค่
นะ
โอ้โหตอนเนี้ย หมดแล้ว
อุป อุปสรรคในการเออเว้ย อุปสรรคในการ ใส่เบ็ดเขียดก็คืองูใส่ เสิร์ชเก็บเหลี่ยม เชียงรายว่าเหยื่อดินเขาก็ได้ผลละ อืม มันถึงเหมือนป่าตั้งไม่สายไป ไม่สายตัวบิ๊กไซ
ประเภทตัวน้อย
ตัวใหญ่ๆนักนะครับ แต่บ้านเฮามันตัวน้อย
ตรวจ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 เนี่ย
เชียงรายว่าโอ้ เหยื่อดินก็ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ ลุกนี่
หลิม
อัลโหล พอรักพอรัก เนี่ยนะครับ มันชอบอยู่น้ำตื้นๆมันอยู่น้ำลึก เออพอได้พอได้พอได้ ว่าเหยื่อดินหมูว่า เหยื่อดินมันเขาก็ห้องเป็นเหยื่ออันไส้เดือนนะครับ ซื้อก็ใส่อัน เหยื่อเขียด พอได้ โอ้ ยังลูกเลี้ยงเมียกุ้มอยู่เนาะ
เป็นเมียเป็นเดียว
<laughs> เห็นหน่อยเดินสายตั้งเชียงใหม่มาเด้อ
ไปยังไม่ไทยเขียม
<coughs> กูเชียงราย อี
เพราะผมมีห้องน้ำเนี่ยกำแล้วอะ
เออไอ้สยาไปจะเอาเบ็ดกับฟันออกไปสปะสเปด
เสมิงครับจะไปเสมิง
เอากะ
มากันไปเสมิงครับ
โอ้โหไปไก่แตะไอ้สยา ออกภาษาสมัยเนาะ นะครับเราเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับใส่เนี่ยครับหยอดไปเนี่ย อืมใส่งานที่สู้หาสาย ถ้าหนองอ้อไม่สายไม่ได้นะครับ
เงียบกริบเลย
เออปลาไม่ค่อยกินนะครับอืม เออ กราบรุ่นได้กันนะ
สองตัวดูเนี่ยดู
เฮ้ย ไอ้ละ อะไร ไอ้กำมาพออีโอ้ ตายฟังกำฟังกำ โอ้ในฮันเออตัวใหญ่เต้
แก่แก่
นะครับ แต่สู้ตั้งหนองอ้อมไม่สายมันได้แต่เนาะ
นั่นได้เจอ
อืมปุ่นกินที ครับมันเฮามันกินห่างๆหน่อย เขี้ยวมันไม่ค่อยดีก้า <laughs> นะครับ นี่เขาก็ใจเบ็ดยามเบ็ดกันมา ยามค่ำคืนอุปสรรคก็มีนักนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมาละมามับเม็บเม็บท้องฟ้า อ่านั่นนะครับ ตกนี่มันไม่ค่อยกิน ยังต้องไปเจอซึ่งหนองอ้อกันแก้ตัวหำรอบนะครับ ใส่เบ็ดสิ่งสำคัญก็คือ ต้องเบ็ดสำรองมาตัวนะครับถ้าเบ็ดปุดหรือมันกืน เราสามารถเข้าเบ็ดได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ได้ เปลี่ยนเหยื่อได้เอ้านะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ จะเสิร์ชนี่โอ้หกสิบไปมัดเบ็ดจุ๊บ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  ธรรมดาเป็นคนอื่นใส่แว่นแล้วนะ เดือนผมก็ใส่แว่นแล้วนะตาแต่
เนี่ยนะ
ครับผมเคยหันละ ใส่ค่าเชื่อนัก <laughs> นี่นะครับจะเสิร์ชมาดูข้างแหลก ป่ามันกลิ่นมันกลืนมันลืน กลืนหรือมันลืน รู้สึกเลยตัดสายเลยนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เมื่อกี้แกไม่ได้เอาสายใหม่มาอันเอาชุดใหม่มาตุย เบ็ดสำรองนะครับ ถึงเวลาก็เดินมันละ <laughs> เชื่อเดี๋ยวใส่เดือน โอ้มาทำงานวันนี้ตา เดี๋ยวสักเดือนมาทำงาน
ไปจับหมอกไปที่ครับเพื่อน
อืม อะไรนะครับอุ้ยฟ้าหอบแมบ ตาโอ้ ลูกปลากิน
หน้าหน้า
ได้เลย
หน้าบน กระดุงกระดุงกระดุงนี่หน้าบน
อืม
นี่เลย
ที่
อืม เอาละตาวะ ก้าวะ
อืมก็มา
อืมพอดีอยู่ ตาเนาะ นั่นครับ โอ้ได้กิน ตัวเดียวกับน้ำพริกแล้วนะครับ ที่ปลาต้มครับพริกโอโล
ไม่แล้ว
ทุดจอดเลยตาเสือ ดูเพื่อการเสียเวลามันลื่นปาดสายกวบ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับนี่นะครับ แนะนำสูตรไข่ไปใส่เบ็ดชอบใส่เบ็ด ให้เตรียมสาย สำรองไว้พร้อมนะครับทั้งสายทั้งขอ เพื่อง่ายต่อการ ใส่เห็มรอบมันต้องไม่เสียเวลานะครับ เบ็ดตะเศษตะเศษนี่ยาวประมาณเมตรหกสิบนะครับ ป้าน่ะจอมลงไปกลางมันนะครับอืม ผมได้แนะนำสูตรเหล่าการเวทเตือนะครับล้อน้อยนะครับ
แจ๊บเลย
เอออีกระทามันเวลาใส่เวทมันต้องดีดอีนะผมได้ผมเนี่ยประจำนะ อืมนะ โชว์ เออ นั่น
มันหลากไปในโคเนี่ย
อุปสรรคไม่ให้ฝ่าฟันนะครับ สู้กันต่อไป จุดหมายมีไว้พุ่งชน พุ่งชน เอาละครับ เออตาโอ้นะจุดสมมั้ง โอ้งาม
เอ้ยอย่างงามเลยตัวนี้เลย
งามงาม นี่กะ เลือกก่อนนะ เลือกก่อน
ลื่นหมดละ
ฮะ
กุ้งแท็กเลย
โอ้ยเหรอ
งามไปอ่ะ
เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เดี๋ยวจะมาตัดเลย
หืม
<laughs> โอ้โหตัวนี้นี่บิ๊กไซ
ตัดยาวๆหน่อยค่าสหาเบ็ด
ดู
ตัดยาวๆหน่อยค่าสหาเบ็ด
อือหือสุดยอดนะ
เอาไปบ้านหรอ
ครับ นี่ เหยื่อเขียดนี่ เบ็ดของไดเซอร์นี่นะครับรับรอง มาฮัก
มีกันฮัก
รับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์ นอกจากขอจะลากับอัน
สองโล สองโลสามโลสองโลนี่รับประกันเลย
อ่ะ รุ่นสองโลสามโลนะ
เออ
นอกจากเบ็ดจะลาหรือมันจะถอนกันนะเนาะ
แม่นแม่น
เออครับนี่นะครับตะเสิร์ต
เรื่องฮักนี่ผมมี
เราเบ็ด
ถ้าว่าการแข่งนี่มีแต่ฮัก
แน่น นี่รับรองนะครับโน่มเหมือนกัน ทั้งลำทั้งกันเลย สุดยอดนะครับตะเสิร์ตเหล่าเบ็ดนี่ เดี๋ยวจะแนะนำแน่นอนนะครับวิธีเหล่าเบ็ดหาไม้มาเหล่า ใจไม้ประมาณตัวใดนะครับอายุตัวใดกี่ปี ถึงมาทำได้นะครับ แต่ทางอีสานหมูจะมีก็ไม่ เอาไม้อย่างก็หวกดำ
ไม่หวก ไม่หวก
หวกดำ
หวกดำ
อ่าแล้วมันก็ใจไม่สาง
ไม่สางอะไร
เนาะ ครับ แต่ไม่บงอย่างเรายากหน่อยนะครับ
สางไม่ไผ่เนี่ย
นี่นะครับเตรียมมาพร้อม เอาเบ็ดจุ๊บจุ๊บจุ๊บอายุหกสิบไปสายตาดีปะเถอะ ให้เป็นชีวิต คนบ้านนอกวันนี้ก็ต้องใส่แว่นนะเข้าหูมันถูกครับหูใส
กล้องอีกคนเดียวไปนี่
เอาละ โอ้เสือเอาละเอาละนะครับ
โอ้ยไงขนาด
โอ้นี่ก็รุ่น
บันเหนือบันใต้บันเหนือบันใต้วันไปนะ
เออนี่นะครับ
พ่อใหญ่
ฮะ ตาเสิร์ชรับประกันเลยกันเบ็ดรุ่นนี้ รับรอง
นี่ครับ
อยู่ตา โอ้โหนะครับ ไอ้ว่าน้อยก็บ่น้อยเนอะฮะ
น้อยเนาะ
ครับ
แปะซะ
กำกับกำกับมันละ
ผมกลับหมดแล้ว
แปะซะปลาช่อน
เออเมนูแปะซะ อืมปาดขวับ เห็นไส้แล้วมังกร นี่นะครับเวลามาใส่เบ็ดเนี่ยเวลาป่ากินมันม้วนม้วน อยากให้แฟนคลับเขาได้พอได้หัน เวลาไปกินเป็นยังไงนะครับ นี่เขาก็เปลี่ยนบรรยากาศทำเลไปเรื่อยๆนะครับจาก อันนี้เขาก็มาเชียงรุ่งนะครับน้อยเขาไปแม่สาย นะแหมน้อยเขาก็จะไปตั้งสนามบินเชียงไฮ้ไปเวียงชัยนะครับ สถานที่แต่ละสถานที่ก็ต่างกันนะครับ
ไปเมืองน่านของบอก
นะ
ไปเมืองน่านของบอก
มันเมืองนานไปเอาปากก้าง <laughs> ก้างนักคนว่านะครับ
ไปขั้นต่ำต้องสามวันขึ้น
<laughs> นี่นะครับ
ไปเมืองน่านไปหาประกันที่ทอง
เวทสำรองขาดมาได้นะครับ
นะครับเมืองน่านเป็นเรียกร้องขนาด
เดี๋ยวเขาจะไปสรุปยอดบนกำเนาะตาเนาะ เออครับผมอ่าเราคอยติดตามนะครับว่าได้กี่ตัว ในปู่เชียงรายแน่ๆได้สองตัวนะนะ
สองตัว
อืม ตัวหมกจีให้แมวเนี่ยอิ่มอิ่มหู
นี่ปอกปอกตั้งไม่สาย
<laughs> เออเออครับ
มันเป็นอย่างก็เยอะ
โอ้แต่ละคนเปียกโชก นะครับ น้ำถึงหัวเขา <laughs> แต่ก็สู้นะครับโอ้สบายมาก
มีปล่อยน้ำได้
จิบจิบ
ดีหน่อยนี่
มียาฆ่าเชื้อแล้วก็จิบจิบ เฮ้ยรอตาเสิร์ชนะครับสรุปยอด อ้าวปู่เชียงรายวันไหนตุ้มหัวยางได้ผลเนาะกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กันฝนกันฝนกันฝนอ๋อกันฝนเข้าหา
เออมันฝนมาตกนะครับกายไปกายมา ได้กะมา
ได้สองตัวครับ
มาอย่างอ่ะ
เจ้าเลาะ
ฮะ โอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แล้วปู่เฮยเอาละเอาละอีกเอาละ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้อยู่ ผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้กุ้มปอแล้วครับทุกวันนี้
เออ ได้น้ำพริกละนะครับเราต้องรุ่นของตาเสิร์ช คนเท่าแกกับเปิ้ลนะครับไปพอแหมะนะครับย้อมใจแกนะครับ กลางตรงคนเดียว โอ้ตาเสิร์ชนี่แต่น่ะสุดยอดนะครับ ไฟมูมูนะครับอืม บ่ยอมถอยนะครับคนเฒ่าคนนี้ ใจฮักใจหู ใจถึงเมียนหมดนะครับใจดี โอ้นะครับโอ้ถึงใจนี่สุดยอดครับ อ้าวพลิกมาถึงแล้วครับเห็นซ้ายลายมังกร ไม่มาโชว์ฝีมือหน่อย นะครับ ไม่ได้จักตัวนะครับ เอาละครับตาเสิร์ชมาละ ปะโถ จะธรรมดานะคนนี้นะ <laughs> อยู่ดีหมดอะ ดู เออรุ่นบิ๊กบิ๊ก ครับหนึ่ง เนาสอง ก็ได้อยู่นะครับเอาสามโอ้รุ่นรุ่นเดียวกันเนาะตาเนาะ รุดกันสักตัวใด สี่ ครับ เมนูเก่ายังไม่ได้ยากคือเปิดหา นะครับเปิดถามว่าอันแกงพักอันอย่างก็แค่แค่ใส่ปลาปิ้งยังไม่ได้ยากเลยนะครับรอหน่อยหก
หกตัว
โอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะตา โอ้โอ้ยถ้าเป็นนมเป็นแน่นได้หลายคนอยู่เมียนี่นะ
เรื่องเดียวมันมีเขียดเนาะ
<laughs> เออมันนะเยอะมันหายากนะครับ
เยอะหายาก
สุดยอด
ของเค็ม
นะครับตาเสิร์ชนี่นะครับเครดิตเลยครับ
อย่างนี้ก็พอได้อยู่นะ
โอ้ วันนี้ต้องยกเครดิตให้ตาเสิร์ชเลยนะครับสุดยอดฝีมือ คนมายอมก้านไผ่ <laughs> นี่หรอ ใจเนี่ยครับสุดยอด ใจดีนะครับใจถึงใจฮักใจม่วนนี่นะครับอยู่นี่ อยู่เชียงรายก็เหมือนกันนะครับ ลงหัวจนใต้ด้วยกันมา
โอ้ใช่
ไปปลายละ โอเคนะครับวันนี้ก็เขาก็เอาแบบ จบเล็กๆมาฝากก่อนนะครับทริปนี้ ป่าอาจจะบ่ได้นักเหมือนที่อื่นแต่เขาก็ใจฮัก มานำเสนอให้แฟนคลับเขาได้พอเนาะตาเนาะ ครับแต่วิถีเจ้าบ้านเขาหากินนะครับ เขาก็มาประมาณเนี้ยนะครับ ค่าเจือกันไป
ตกเลยนะสุดแล้ว
อู้กันไปใช้เบ็ดกันไปนะครับ หมูปิ้งก็กินหมูปิ้งอันนี้ไก่ก็ปิ้งไก่
ไอ้นี่วะ
แต่ป่าเว้นมาได้นะครับป่าต้องมี ครับ วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ทีมงานเมียในของกูคนนะครับ
โจ๊ก ใส่เสื้อกันฝนแล้ว
เขาว่าตาเสิร์ชป้าเขียวนะครับ ไอ้บุญน้ำพริกปู่เชียงรายนะครับก่อนเปิดวัง
ทำไมรถวิ่งไปบนนี้หลังโรงพยาบาล
ตาอินยายจวนนะครับเปิ่นเข้ามาดูคลิปแล้วก็เปิ่นก็ให้กำลังใจนะครับเปิ่น
วิ่งไป
ฝากความคิดถึงมาขอบคุณจะนักทีมงานของหูกูคนนะครับเวลาอ่านคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนา
เมียนา
อี
ย
อยู่ที่อีก็ได้เนาะขอบคุณนะครับแฟนครับครับสวัสดีครับ